สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่ 578 นะคะ จะพามาติดตามรับชมกันนะคะว่าตอนเช้านะคะ ปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ หรือว่าปู่จะฝันดีบ่นะคะคุณผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ควรไฟ
ครับผม
เอาไว้กวด
เอาท่านผู้ชมนะครับ ออกมาอยู่พี่บ่ปัวมันฮ้อน
ฮะ
ออกมาอยู่พี่อยู่กุดอยู่บ่ได้
บ่ได้เลย น้ำขึ้นกัน เข้าไปนอนบ่ได้ฮ้อน
ฮ้อนคักเนาะปูเนาะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ยามฮ้อนก็ได้เฮ็ดจังได๋จนจะมีสองหน่วย แต่หน่วยเดียวก็พอแห้งแล้ว
เอานะครับมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ครับ ก่อนออกเนาะปู
ลาวพัฒนานี่หยุดเด้อ
ครับผม
บ่เข้าคนด่าคักโพด
นะครับรัฐบาลไทยนะพี่น้อง อยู่นี่ยังมีลมอยู่พี่น้องนะครับ ปูว่าอยู่กุดอยู่บ่ได้นะครับปูก็ออกมาพี่น้อง พอได้มีลมพัดนะครับ อากาศเย็นแน่นะครับท่านผู้ชม อยู่ข้างสระอันนี้ก็อยู่วัดแหละครับผมอันนี้เป็นวัดบ้าน นะครับปูเลยมา อยู่พี่ นะครับ อยู่กุดปูนี่ เอาเก้าบ่ปูบัดเนี่ย
เก้ามันเด่นกว่าหนึ่ง
ครับ
วิ่งเก้ารองหนึ่ง
เด่น9รอง1
สามหางเท่านี้ล่ะ
ครับ
บ่ออกหลายหางดอก
ครับปูนี่สรุปให้เล่นบ่ปูเนี่ย
มีสองตัววิ่งบนก็มีเก้ากับหนึ่งเท่านั้น
ครับ ล่าง0กับ8โอ้อยู่นี่ร่มเย็นดีเลยคือปูวาตัวท่านผู้ชม ครับ
นี่แหละไม่ใช่น่ะ
เท่านี้บ่ปู โอ้อยู่นี่ร่มเย็นนะปูนะ ร่มเย็นนะอยู่นี่เนาะ
ร่มดีกว่าคักปวดอยู่หันบ่ไหว หาหมองสิอยู่บ่ได้บ่มีหม้องสิอยู่
อยู่กุดปูฮ้อนคักเนาะปูเนาะ
ฮ้อน
โอ้อันนี้ปูมาอ
นี่มันลมพัดขึ้นมาจากดงสา
ยู่วัดบ้านท่านผู้ชมอันนี้วัดในบ้านก็จะนี่ครับผมข้างสระข้างหยังแน่กะอากาศจะเย็นแน่นะครับท่านผู้ชมปูอยู่วัดป่า นะครับอากาศมันร้อนนะครับ ฝันดีป่ะปู
มันก็ ฝันว่า เขาจะมาเขียนเลขให้แต่ว่ามันหูเมียก่อน
โอ
<laughs> เอาตังมากระดาษมาจะเขียนเลขให้
้ ครับ
มันหูเมียก่อน
ครับ
แล้วมันฮ้อนมันหูเมียดุ
ครับผม อืม
มันก็เลย แต่ว่าคิดว่า มันมีปู ว่าง่ายๆคือปูบึงกาฬ
ครับ
เพิ่นฝันเกี่ยวรถคันขาว
โอ้
เพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นว่าทะเบียนรถตัวไหน 921บาดนี้เฮ็ดออกมาน่ะมันเข้ากันกับเพิ่นได้991
ครับ ครับ
ให้119นี่ล่ะเฮ็ดออกมาตามสูตรนั่นล่ะ
ครับ ปูเพิ่นก็บอกผมมา 19ดิปู
ก็เลย เลขก็เลยเด่น91ถ้า9มาบนคือหลัก10
ครับ
ก็มันไม่เท่านี้
ครับ
เลขบน
ปูบึงกะ
เลข3 ตัวก็ให้ไปแล้ว
ครับชุดสามตัวปูให้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ไม่ให้ปูสรุปให้ก่อนออกนะครับผม ปูบึงการเพิ่นก็บอกผมมา19ดิปูบึงการ
ฮะ
เพิ่นบอกมา19นี่แหละ
คือกัน
ครับผม
นั่นแล้ว
อืม
ว่างั้น418
อืม
กับ09
โอ้
มันพอออก90
วัง ครับ ครับ
3ตัวมันถือตด
มันออก481นะปูเนาะ อันนี้บนวิ่ง9
ร่องหนึ่ง
ลอง1ท่านผู้ชม จับคู่ตัวเน้น91บ่ปู
91ถ้า9มาคือหลัก10บน
ครับ91 19กับ99นะครับ ชุด3ตัวให้ไปแล้วนะปูนะ
ให้ไปแล้ว3ตัว
ให้ไปแล้วได้อพี่น้องเด้อไป
แต่ว่า FC ว่าเฮ็ดจังไดจังสิได้ ล็อก3ตัวนำปูซั่นโว้ย <laughs> ลงมันก็เฮ็ดได้ล่ะมันก็ลงแต่ในคลิปเท่านั้นเนาะล็อก3ตัว
แมนเบิ่งในคลิปเอาท่านผู้ชมนะครับล่างวิ่ง0กับ8
0กับ8ต้องมาให้ได้ตัวหนึ่ง
ครับ08 02 03 06ปะปัว
06บ่เด่นนี่
82 83 0กับ8อันไหนเด่นก็กันปัว
ว่าเพื่อนว่าปูมากนั่นมาก82 83 02 03มีเท่านั้นล่ะ
มัก4คู่นี่
มักสี่คู่
82 83 02 03 ปูมัก
ไม่เท่านั้น
ปูเน้นให้4คู่ได้อพี่น้องเด้อ
8กับ0เนี่ยไปนำกันยากอยู่
ครับ บนนี้
91
91ท่านผู้ชมปูว่า91นะครับ ปูว่าฝันว่ามีคนจะไม่เขียนเลขให้ ตื่นก่อนอากาศมันฮ้อน <laughs>
เลขเล่าเศร้าลงแล้วเศร้าให้แล้ว
ครับผมครับผม ครับ
มันหน่อยครู
ครับ
หลายๆมันก็บ่ไหว
เอาปู
FC บ่มีทุน
ครับ
เอา2หาง3หางก็พอแล้ว คันมันสิถือบ่หาแต่ไปซื้อหลายหาง
ครับผม
หางเดียวก็ถือกันสิอยู่กับดวงของคน
วิ่งบน9บ่ปู
9 รอง 1
ครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ
เสื้อบินค่าสอบมันก็บ่ถูกเด้คันสิบ่ถูก ซื้อสองคู่ก็ถูกแล้วคันที่มันสิถูก
<laughs> ครับผม หาฉลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่
ขึ้นอยู่กับดวงอันนี้
พี่น้องท่านบอนะครับผมก่อนออก <laughs> เอานะครับ ปู่578นะครับ ปู่ เขียนไอ้ วันที่16นะครับผม
ลืมตัว
นี่ครับผม นะครับ เอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าคือบ่ลงวันที่แต่ว่า
<laughs> ปูเน้นคักๆคือเก่าหนึ่งท่านผู้ชมนะครับ วิ่งบนเด่น9รอง1นะพี่น้องเนาะ 91นะครับ9119นะครับปูกับตัวให้น้ำหลักกับ99นะครับผม ล่าง เด่น0เด่น0กับ8 0กับ8นี่เด่นซ้ำกันบ่ปู
ทั่วกัน0กับ8
ครับ08 02 03 06นะครับท่านผู้ชม82 83ปูว่า0นี่เน้น02 03หลัก8 82 83ท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอ งานบุญผมไปอยู่ที่ปูไปสอยดาว
สวยเรา
ไปสอยบ่ท่านเหมดเมื่อนั้น
เบิด
ผมไปวันที่ 12วันที่11ปูไล่มาบอก
โอ้
มันคำผมบ่ได้ไป
เบิดเลย
โอ
เบิด้วันที่12เบิด
วันที่12ผมไปประมาณท่านนี่เที่ยงดอกปู
อ๋อ
ไปพอดีเข้าไปกินในโรงท่านเพิ่นต้มเส้นอยู่นั่นล่ะก็เลยถามว่าเอ้าสอยดาวหมดแล้วบ่แม่เขาทำหมดแล้วว่าซั่น
อ๋อ <laughs>
ปูเปิดสอยตั้งแต่วันที่11ว่าซั่น
เออ เพราะว่าคัน ที่แรกว่า12อะย่านมันบ่เบิดน่ะนะ
ครับ
ก็เลยวันที่11เริ่มสอยดาว คันมันบ่เบิดเทิงมัน ของมันที่เหลือ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผม ปูสรุปให้แล้วบนวิ่ง9รอง1เด่น9รอง1นะครับ91ตัวเน้น นะครับ1999ตัวร่องท่านผู้ชมล่างวิ่ง0กับ8นะครับ08 02 03 06 82 83ปูเน้นให้02 03 82 83เอาแคปหน้าจอครับผม กราบขอบคุณปูนะครับท่านผู้ชม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขสุขคนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ